สวัสดีครับผมไววูวันนี้พบกับรายการหมาคาบข่าวประจำวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายนนะครับเนื่องจากว่าจริงๆแล้วมันออกเมื่อวานแต่เมื่อวานผมติดธุระก็เลยมาออกวันนี้แทนนะครับผมตามที่ผมแจ้งไว้ในช่องแล้วนะครับทาง YouTube นะครับซึ่งอาทิตย์นี้มันจะมีอะไรไปร้อนแรงได้เล่าเท่ากับเรื่องของกาบุล้วนๆนะครับสรุปแล้วพากย์ไทยฉายวันไหนแน่เดี๋ยววันนี้ทางเราจะมาสรุปข่าวนี้ให้ฟังกันครับ maskrider Gavv ได้ลิขสิทธิ์แล้วนะครับเนื่องจาก dexclub นะครับได้ประกาศลิขสิทธิ์ของ maskrider Gavv ไรเดอร์ขนมหวานจุปปี้กัมมี่นะครับผมแน่นอนว่าทุกคนก็ต้องชมว่าเรื่องนี้ตอนต้นเรื่องอ่ะดีมากมันได้อารมณ์ของพวกเฮเซช่วงแรกมากเลยทีเดียวนะครับแต่นั่นแหละครับในเมื่อเขาประกาศลิขสิทธิ์แล้วนะครับ สิ่งที่ต้องรอคือพากย์ไทยเราอยากรู้ว่าใครจะได้พากย์เป็นตัวเอกอย่างโซมะนะครับ และล่าสุด maskrider Gavv มีกำหนดฉายแล้วประมาณสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ อยู่ดีๆมีคนหลุด leak ซะอย่างนั้นนะครับซึ่งก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนปล่อยกันแน่ ถ้ามีข้อมูลที่มันยังไม่แน่ชัดหรือว่าจะฉายหรือว่ามีสิ่งที่เรียกว่าความฝันปรากฏอยู่นะครับ ทางเราจะยังไม่นำมารายงานในทันทีนะครับ เพราะว่าข้อมูลในความฝันของเรานั้นยังไม่แน่ชัดนะครับผมต้องรอให้ Official เขาประกาศก่อนนะครับถึงจะสามารถประกาศได้นะจ๊ะ วันนี้รู้สึกว่าจะมีเรื่องเดียวแต่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแรงกว่าชาวบ้านพอสมควรนะครับผมจริงๆมีหลายข่าวมากเลยแต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถกลบกระแสของ maskrider Gavv ได้ เพราะฉะนั้นนะครับเราจึงขอจบข่าวแต่เพียงเท่านี้นะครับและก็ขอขอบคุณ Subscribe ตั้ง206 207 Subscribe แล้วนะครับที่กดติดตามช่อง WolfhoundDubbing นะครับผมอย่าลืมกดติดตามพวกเราเยอะๆนะครับอาจจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาเสิร์ฟให้ถึงที่เลยทีเดียว เราจะยังทำต่อไปนะครับตราบใดที่เป้าหมายของเราณตอนนี้นะครับขอให้มันเป็น500 sub แรกไปก่อนนะครับผมไม่อยากหวังสูงเท่าไหร่นะครับแต่ขอให้ละ500 sub ก่อนนะครับผม แล้ววันนี้ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับใครมีอะไรสงสัยกับข่าวหรืออะไรก็ตามทีนะครับขอความกรุณาคอมเมนต์หน่อยนะครับติชมก็ได้แต่ขออย่างเดียวอย่าด่ากันก็พอนะครับและก็ขอกดติดตามช่องของเรา WolfhoundDubbing ด้วยนะครับผมเพราะข่าวนี้นั้น วายวูฟรายงาน